วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านลับแถวหลักสี่ดอนเมือง IKI ซูชิอิซากายะ บอกเลยว่าที่นี่ต้องจองมาก่อนเท่านั้น โดยเฉพาะวันศุกร์ถึงอาทิตย์ ร้านให้บรรยากาศ feel หลุดไปญี่ปุ่นสุดๆ เหมาะกับครอบครัวหรือแก๊งเพื่อนที่มานั่งสังสรรค์กัน ระหว่างรออาหารก็สามารถไปนั่งชมสวนในบรรยากาศร่มรื่น นั่งชมวิวไม่นานอาหารก็มาแล้ว เริ่มต้นด้วยเมนู Welcome to ซาชิมิไทย แล้วไม่ใช่เล่นๆ เพราะร้านเขาเป็น special ด้านปลาไทย support ชาวประมงไทย ปลาไทยที่ได้มาในแต่ละวันจะแตกต่างกันออกไป รสชาติหวานไม่คาวเลย จิ้มกับน้ำจิ้มพอนสึเข้ากันสุดๆ นอกจากนี้ยังมีเมนูชาบูปลาไทยด้วยหอมๆกลมกล่อมกินกับปลาคลืดคาดปลาจาระเม็ดเข้ากันสุดๆหนึ่ง signature เมนูที่ใครมาก็ต้องสั่งคือข้าวอบหม้อดินหอยนางรม ที่ใช้เวลาอบมาอย่างพิถีพิถัน เปิดหม้อมาหอมน่าทานสุดๆ เขายังมีของทานเล่นที่เป็นเมนูที่นักดื่มห้ามพลาดอีกนะ ไก่คาราเกะชิ้นโต กับซอสสูตรเฉพาะของทางร้าน IKI เกี๊ยวซ่าสไตล์ญี่ปุ่นร้อนๆที่ทอดมาใหม่ๆ จบอาหารคาวด้วยซุปปลา ไปต่อของหวานอย่างไดฟุกุชาเขียวถั่วแดง อาหารอร่อยแล้วยังบรรยากาศดีอีก ช่วงนี้ที่ร้านแต่งธีมคริสต์มาสและมีกิจกรรมน่ารักวางไว้บนโต๊ะให้ได้ลุ้น voucher ขนมหวานและส่วนลดด้วย ร้านเปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ 4 โมงยัน 4 ทุ่มเลยนะ